สวัสดีทุกท่านนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่สูตรหวยฮานอยนะคะ ผลฮานอยนะคะพิเศษเนาะ ออกกันที่ 3 4 6 นะคะ ข้างล่าง 2 6เรามาดูในชุดวิ่งกันก่อนนะคะ ในชุดวิ่งพิเศษ แอดให้ที่ 901 เด่น 0 รอง 1 นะคะ ในชุดนะคะ เด่นของเราไม่มาในชุด 0 นะคะ และ 1 ก็ไม่มานะคะ ส่วน 9 ก็ไม่มานะคะในชุด พิเศษวิ่งเด่นของเราหลุดนะคะ มาดูในชุดคู่นะคะ ในสายบนนะคะ 46 ของเราก็ไม่มีนะคะในชุด 46 เนาะ ไม่มีนะคะเรามาดูในชุดสาย 2 นะคะ 26 ในสาย 2 ของเรานะคะแอดให้อยู่ที่ 25 24 26 และ 27 นะคะ มาเข้าในชุดนี้นะคะ ชุดพิเศษล่างนะคะ 26 นะคะ เนาะออกกันในชุดนะคะ แต่ไม่ได้เป็นตัวเน้นเนาะแอดให้เน้นอยู่ที่ 25 24 มาเข้าที่ 26 นะคะ มาดูในชุดปกตินะคะออกกันที่ 8 7 9 นะคะ ข้างล่าง 96 นะคะ ในชุดนะคะ ในชุดวิ่งเด่นของปกตินะ แอดให้ที่ 012 นะคะ เด่น 1 รอง 2 ก็ไม่มานะคะในชุดนี้เนาะของปกติ ไปออกที่ 79 กับ 69 นะคะ ในชุดวิ่งของเราก็หลุดไปนะคะ มาดูในชุด VIP นะคะ ออกกันที่ 6 7 9 นะคะ ข้างล่าง 88 นะคะ ในชุดวิ่ง VIP เนาะ เด่น 0 รอง 4 ก็ไม่เข้านะคะในชุดนี้เนาะ ส่วนในชุดคู่ก็หลุดไปนะคะในชุด VIP กับปกตินะคะ หลุดนะคะ มาเข้าในชุด พิเศษ ใน 12 ชุดเนาะ แต่ไม่ได้ตัวที่เราเลือกเนาะ ก็ขออภัยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาคำนวณกันต่อในวันที่23กันต่อนะคะ ในวันที่23นะคะ23ตุลา63หวยฮานอย แล้วก็ VIP นะคะ นี่ก็จะเป็นในชุดนะคะ ในวันที่23ตุลานะคะ รวม3นอยเลยนะคะ ในสูตรเดียวนะ เราจะมาดูในสูตรที่เราจะคำนวณนะคะ เราจะใช้สูตรนี้นะคะ สูตร4บวก7นะคะ เราจะได้เท่ากับ11นะคะ ใช้ตัวทด1นะคะ ก็คือ1 2 3นะคะ1 2 3 3บวก5นะคะ จะได้เท่ากับ8นะคะ8แอดจะนับเพิ่มเลยนะคะ8 9รู้สึกว่าในสูตรมันจะติดอยู่ที่ แอดจะเอา ในสูตรเราจะ เพิ่มแต้มนะคะเป็น8เป็น9เป็น0และเป็น1นะคะ เนาะ แอดจะทำเป็นในสูตร บวกเพิ่มไปเลยนะคะ ในชุดก่อนเรา ลดแต้มนะ ในชุดก่อนเราลดแต้มนะคะในชุดนี้เราจะบวกเพิ่มไปเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูใน แอดจะขอเขียนในนี้ก่อนนะคะเขียนชุดวิ่งก่อนนะคะ วิ่งพิเศษ วิ่งปกติ วิ่ง VIP นะคะ อ่ะมาดูในชุดนี้นะคะ เราจะมาจับในชุดคู่กันนะคะ ในชุดคู่ อ่ะในชุดคู่นะคะของ ฮานอยนะคะชุดแรกนะคะชุด1เนาะ18 19 10และ11นะคะ ในชุดที่2นะคะ28 29 20 21นะคะ ในชุด3 38 39 30และ31นะคะ นี้จะเป็นในชุดคู่นะของในชุด12ชุดนะคะ มันจะเป็นชุดรวมนะคะ12ชุดรวมเนาะ จะเป็น12ชุดรวมนะคะ มาดูในชุดวิ่งกันนะคะว่าเราจะวิ่งกันในชุดไหนเนาะ อ่ะพิเศษนะคะ จะวิ่งกันอยู่ที่6 7 8นะคะ พิเศษจะวิ่งที่6 7 8ส่วนปกตินะคะจะวิ่งกันอยู่ที่9 0 1นะคะ ส่วนในชุด VIP นะคะ จะอยู่กันที่8 9 0นะคะ อ่ะ นี่ก็จะเป็นในชุดนะคะของชุดวิ่ง และชุดนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูในชุดรวมกันนะคะ เด่นนะ ในชุดเด่นของ VIP ของพิเศษนะคะเราจะให้เด่นกันอยู่ที่ จะมีอยู่เด่นตอนนี้นะคะจะเด่นกันอยู่ที่ ในชุดคู่ของเราไม่ติดที่6นะคะ แล้วก็7ไม่มาเนาะ อ่ะเราจะเด่นกันในชุด8นะคะ อ่ะเด่น8รอง6นะคะ มาดูในชุดปกตินะคะ จะเด่นกันในชุดสาย 9 นะคะ ลอง ในสูตรนี้นะคะมันจะลองอยู่ที่ 1 นะคะ ตัวสีเหลืองนี่เป็นตัวเด่นนะคะเพื่อนๆส่วน VIP นะคะเด่น 8 นะคะ ลอง 9 นะคะ จะเห็นกันเลยนะคะ ในชุดนี้ จะติดที่ 8 และ 9 เนาะ ในชุดพิเศษนะคะเด่น 8 เนาะ แอดขอกันที่นี้นะคะชุดนี้นะ28 นะคะ 29 นะคะ และก็ ในชุดนี้เราจะเน้นกันอีกที่ชุดหนึ่งนะคะจะ9 93 นะคะ 92 93 91และก็ 38 นะคะ 1 2 3 4 5 นะคะใน 5 ชุดนะคะ แอดขอเพิ่มเน้นนะคะ แอดจะขอเพิ่มเน้นที่ 65 นะคะ 89 นะคะ 80 นะคะ ทำไมแอดให้ชุดนี้นะคะ 3 ชุดเพื่อนๆเห็นไหม นี่นะคะจะเป็นชุด อ่ะ ที่แอดคัดเน้นนะคะ นี่จะเป็นชุดคัดนะคะ3ชุดแอดขอเพิ่มนะคะ เพิ่มเนาะ เพิ่มออกจากชุดนะคะ อันนี้จะ12ชุดนะคะเพิ่มมาเป็น เพิ่มอีก3ชุดและจับอีก5ชุดให้ในชุดนะคะก็คือ1 2 3 4 5 5ชุด และเพิ่มอีก3ชุดเนาะ แอดก็ขอลาคลิปนี้ไปนะคะอย่าไปลุ้นหวยลาวกันนะคะ ตอนนี้หวยลาวก็กำลังจะออกเนาะ เดี๋ยวเราไปลุ้นหวยลาวกันนะคะ ขอฝากเพื่อนๆติดตามช่องหวยเด่นหวยดังนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจกับแอดมินในการคำนวณสูตรนะคะ แอดนี้ก็ขอลาเพื่อนๆไปนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอขอบคุณค่ะ